สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่แถวที่หยุดรถพญาไทแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพมหานครครับ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีขบวนรถที่กำลังเข้ามาคือขบวน สามเจ็ดเก้า กรุงเทพ ปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราครับ มาแล้วครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสามหนึ่ง ทำขบวนครับ ได้เวลาปล่อย สามเจ็ดเก้า ออกจากที่หยุดรถพญาไทแล้วครับ และขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว เดี๋ยวจะมีขบวนรถที่ สองแปดสอง จากกบินทร์บุรี ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ มาแล้วครับขบวน สองแปดสอง โอ้โห เสียง โอ้โห มาแล้ว สองแปดสอง จี อี เอ สี่ห้าห้าหก ทำขบวนมาครับ เข้าที่หยุดรถพญาไทแล้ว และนี่ก็เป็นสถานีรถไฟ บี ที เอส พญาไทนะครับ เดี๋ยวอีกครู่จะมีขบวน สามเก้าหนึ่ง เข้ามาอีกขบวนนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ ขบวนรถที่กำลังเข้ามาคือขบวน สามเก้าหนึ่ง เป็นรถพิเศษชานเมืองครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสองห้า ครับ โอ้โห ควันพุ่งๆมาเลยนะครับ